ผู้ว่าเชียงใหม่ถอดบทเรียนงานไม้ดอกไม้ประดับเตรียมพร้อมจัดงานปีหน้าอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมที่ทำการปกครองศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการด้านต่างๆที่มีส่วนร่วมในการจัดงานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีนายพุทธิพงศ์สิริมาศและนายคมสันสุวรรณอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐสถาบันการศึกษาและภาคเอกชนร่วมประชุมโดยมีการพิจารณาการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆและรับฟังข้อเสนอปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการจัดงานไม้ดอกไม้ประดับประจำจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกำหนดจัดในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ของต้นเดือนกุมภาพันธ์ในทุกปี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจัดงานจะตรงกับวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่างานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่เป็นงานระดับชาติซึ่งได้รับการยอมรับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศตนเองอยากให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมมากขึ้นซึ่งจะได้ขอให้ภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้การจัดงานมีความสมบูรณ์และเป็นความภาคภูมิใจของชาวเชียงใหม่ด้านนายพุทธิพงศ์สิริมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าต้องการให้งานนี้เป็นงานของคนเชียงใหม่มีบรรยากาศแห่งความสุขและการมีส่วนร่วมของคนในเชียงใหม่ให้มากที่สุดขณะที่นายคมสันสุวรรณอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวอีกว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่และมีกิจกรรมสำคัญหลายกิจกรรมต้องเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรับทราบได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนการประชาสัมพันธ์เชิงลึกโดยบูรณาการร่วมกันเพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายจินิตาศรีสุริยวงศ์ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน